ดีครับ บ่าวจิ้นครับ จากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ หลังจากที่กินข้าวแล้วนะครับ บ่าวจิ้นก็พาแม่ออกมานานะครับ มาเบิ่งสวนผักนะครับ แล้วก็มาเบิ่งนาของบ่าวจิ้นนะครับ ว่าคุณแม่เพิ่นปลูกผักอีหยังไว้แน่นะครับ ซึ่งบ่าวจิ้นก็สิมาสานต่อตรงจุดนี้นะครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับ ว่ามีผักอีหยังแน่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้มันแล้งนะครับ มันก็สิบ่ค่อยมีน้ำปานใดนะครับ ก็เลยว่าถ้ามีรถนะครับ รถจกนะครับ สิมาจกบ่อน้ำนะครับ ให้มันมีน้ำใช้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้หดผักนะครับ ตอนนี้มันแล้งนะครับ แต่ตอนนี้ก็รถหายากนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิพามาเบิ่งผักที่แม่เพิ่นปลูกไว้นะครับ ว่ามีหยังแน่นะครับ นี่นะครับ ผักของแม่ที่เพิ่นปลูกไว้นะครับ มีต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยและมะเขือ ต้นมะเขือนะครับ มะพริกนะครับ ต้นกล้วยนะครับ มะเขือนี่เจ้าปลูกดนแล้วบ่แม่ ฮะ
ดนแล้ว
ดนแล้วเนาะ
มันหมดชุดแล้วนะ เห็นบ่
นี่นะครับ หนองที่ใช้หดผักนะครับ มันบ่ค่อยมีน้ำแล้วนะครับ มันแล้งนะครับ ก็เลยว่าสิให้หารถมาจกนะครับ นี่นะครับ พอแบบมันแล้ง พอเฮามาขุด มันก็เจือนลงเรื่อยๆ เนาะแม่เนาะ อันนี้มะเขือเทศนะครับ บ้านเฮาเอิ้นมะเขือเทศหยังแม่ เขือเครือบ่ มะเขือเครือน้อยนี่นะ
เออ เขือน้อย
แต่ถ้าใส่ตำบักหุ่งนี่แซ่บคักเด้นี่
เขือน้อยอันนี้ เขือใหญ่ก็ลกทิ่มมาเลย
มันเป็นอีหยัง
เอามันหลายโพดนี่นะ มันขี้คร้านหดนี่นะ
<laughs> เดี๋ยวเทื่อหน้า เดี๋ยวผมมาหดให้เด้อ
<laughs>
ครับ
ลกทิ่มหมดเลยเนี่ย ขายคุณแม่ว่า
โอ้
ยกเว้นคนจะได้
ครับ ครับ เดี๋ยวเทื่อหน้า เดี๋ยวบ่าวจิ้นมาหดให้เนาะ นี่บักพริกนะครับ ดกดกนะครับ นี่ บักพริกนี่แม่ปลูกแต่ดนหรือบ่ ปกติ
ปลูกปีนี้นะเฮ้ย
บ่ มันปลูกจักมื้อมันจังสิออกหมากออกหยังนี่ บ่ ครับ ก็จะมีต้นบักฮุ่งนำนะครับ นี่ต้นบักเขือคืนนะครับ นี่ เต็มเลยนะครับ ดกเลยนะครับ แล้วก็มีบักฮุ่งนะครับ นี่บักฮุ่ง บักฮุ่งนี่พันธุ์หยังแม่ เนาะ ต้นน้อยๆ กับหมากเต็มเลยนะครับ ดกนะครับ นี่ บักหุ่งนะครับ บ่าวจิ้นว่าสิเอาไปตำกินอยู่นะครับ นี่บักพริกนะครับ นี่บักหุ่งนะครับ ก็สิมีพื้นที่บ่หลายนะครับ แต่ถือว่าปลูกผักได้นี่นะครับ นี่ก็บ่อน้ำนะครับ สระนะครับ เพราะว่าต้องขุดไว้หดบักพริกนะครับ แล้วก็มีบักพริกนะครับ มีกกกล้วยนะครับ นี่บักพริกนะครับ ดกดกนะครับ นี่ดกอีหลีนะครับ แม่เพิ่นนะครับ แม่เพิ่นนี่ปลูกผัก ปลูกบักพริกนี่ ได้ดกนะครับ ผลผลิตออกมานี่เต็มเลยนะครับ แม่เพิ่นเป็นคนแบบปลูกผักขึ้นเนาะ แถวบ้านเฮาว่า เป็นคนที่ ถ้าบ้านเฮาเขาเอิ้นอีหยัง มือเย็นบ่ ธาตุเย็นนะครับ แต่ถ้าบางคนนะครับ ปลูกธาตุร้อนนะครับ ปลูกผักก็บ่ขึ้นนะครับ ปลูกผักก็บ่เป็นหมากนะครับ แต่แม่เพิ่นนี่ปลูกนี่ครับ กล้วยนะครับ นี่บักพริกนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นก็สิได้มาหดต้นบักพริกนี่ หดต้นบักพริกนี่แหละครับ นี่ นี่นะครับ เต็มเลยนะครับ อันนี้ก็บักเขือนะครับ นี่ แต่แม่เพิ่นว่ามัน อากาศมันร้อน บักพริกมันก็เลยเหี่ยวนะครับ ตายคาต้นเลยนะครับ มันเหี่ยวนะครับ นี่เหี่ยวเบิดนะครับ นี่บักเขือนะครับ แบบปลอดสารพิษนะครับ ใบมันก็จะมีแบบแมลงกินอยู่นะครับ เป็นฮูเป็นฮูอยู่นะครับ นี่ก็คือสวนของแม่นะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ มาเบิ่งฝั่งนี้นะครับ นี่กล้วยนะครับ นี่กล้วยหวีบักใหญ่เลยนะครับ แม่เพิ่นว่านะครับ ถ้ามันเหลือกินก็เอาไปขายนะครับ ขายหวีละ 10 บาท 20 บาทนะครับ ตามตลาดนัดเนาะครับ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าอยู่บ้านบ่าวจิ้นนี่มีตลาดนัดมื้อใดนะครับ บ่วันพุธกับวันอังคารนะครับ นี่ก็จะมีทุกต้นนะครับ จะมีกล้วยอยู่นะครับ นี่ นี่ แล้วก็มีผักไซนะครับ นี่ผักไซ นี่นะครับ ตามบ้านนอกเอิ้นผักไส้นะครับ นี่ แต่ภาษาภาคกลางนะครับ จะเรียกว่า มะระนะครับ นี่มะระนะครับ ยอดมันก็จะขมๆนะครับ ตามบ้านนอกก็จะเอาไปกินกับ น้ำพริกปลาทูนะครับ นี่กินกับป่นนะครับ นี่ มักละนะครับ นี่ ลูกก็สิเป็นอย่างสี่นะมักละขี้นกเนาะแถวบ้านเฮาก็สิเอิ้นมักละขี้นกนะครับ อุ๊บโอ้ย นะ นี่บักพริกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ของคุณแม่ที่เพิ่นปลูกไว้นะครับ แถวบ้านนอกนะครับ บ้านนอกถ้าเป็นบ่าวจิ้นนะครับ จะเอิ้นคุณแม่ว่าอีแม่นะครับ เพราะว่าคนอีสานนะครับ จะเรียกแม่ว่าอีแม่นะครับ ถือว่า เป็นคำที่สุภาพนะครับ แต่ภาษาภาคกลางจะเอิ้นคุณแม่นะครับ แต่ภาษาอีสานจะเอิ้นอีแม่นะครับ อีแม่อีพ่อนะครับ นี่ มาเบิ่งนะครับ นี่กล้วย เบิ่งนะครับบักพริกนะครับ เต็มเลยนะครับ นี่ ขนาดต้นน้อยๆนะครับ ยังหมากเต็มเลยนะครับ นี่มะเขือเครือนะครับ ใส่กับตำบักหุ่งนะครับแซ่บอีหลีนะครับ นี่ อยู่นี่ก็ เป็นบ่อนะครับ แต่มันแห้งนะครับ นี่ก็ว่าสิขุดสระนะครับ อึ๊บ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  นี่นะครับ นี่บักหุ่งนะครับ มะละกอนะครับ นี่ดกเลยครับ เต็มต้นเลยนะครับ นี่บักเขือเครือ บักเขือเครือตายเบิดแล้วนะครับ นี่ ตายแรงเบิดแล้วครับ แต่ดกอีหลีครับ นี่ เต็มเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็จะมีบ่อนะครับ มีสระอยู่นะครับ ก็จะมีปลาอยู่นะครับ ปลานะครับ ปลามันก็โตบ่ใหญ่ดอกครับ เพราะว่ามันแห้งแล้วนะครับ ก็จะมีพวกปลาสลิดปลาเข็งนะครับ ปลาหมอนะครับ นี่กล้วยนะครับ มีทุกต้นนะครับ กล้วย ออกลูกทุกต้นนะครับ นี่ครับผม นี่ก็คือสวนผักของแม่บ่าวจิ้นนะครับ นี่ครับ มีแตงนะครับ แตงไทยนะครับ นี่นะครับ นี่แตงไทยนะครับ นี่มีลูกพร้อมนะครับ ขนาดปลูกแค่ต้นเดียวเองนะครับ แตงไทยเนี่ยครับ มีลูกแล้วนะครับ เนี่ยสิสุกแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็ผัก นี่ก็ผักนะครับ ผักแป้นนะครับ บ้านเฮาเอิ้นผักแป้นนะครับ นี่ ภาษาภาคกลางก็สิเอิ้นว่าผักอะไร ผัก ถ้าจำบ่ผิด ผักกุ้ยช่ายนะครับ ผักกุ้ยช่าย แต่ภาษาอีสานสิเอิ้นว่าผักแป้นนะครับ นี่ ผักแป้นก็จะเป็นจั่งซี้นะครับ นี่ บักแตงอีกลูกหนึ่งนะครับ นี่ก็คือสวนของบ่าวจิ้นนะครับ ของแม่บ่าวจิ้นนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ ผมก็เลยว่า เออ นี่ ที่เหตุผลที่ผมกลับมาอยู่บ้านนะครับ ก็เพราะว่าสิมาซอยคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อายุหลายแล้วนะครับ ก็เลยว่าสิมาซอยเลี้ยงงัวนะครับ ซอยเฮ็ดผักนะครับ ซอยปลูกผัก ซอยหดผักนะครับ ดีบ่ดีบ่าวจิ้นถ้ามีโครงการนะครับ หรือว่ามีความคิดดีๆนะครับ ก็สิขุดสระตรงนี้นะครับ ขุดแล้วก็อาจจะเลี้ยงปลานำนะครับ เลี้ยงปลานำนะครับ นี่ทางฝั่งพุ้นก็เป็นสวนหมากพริกที่ถ่ายมาก่อนหน้านี้นะครับ ครับ ผักทั้งเบิดนะครับ ของแม่บ่าวจิ้นที่ปลูกไว้นะครับ เป็นไงครับ ได้ผลอีหลีนะครับ เรื่องของการเกษตรนะครับ ผสมผสานนะครับ นี่ก็คือผักทั้งเบิดนะครับ ที่บ่าวจิ้นถ่ายให้เบิ่งนะครับ แต่มันจะมีอีกข้างในนะครับ ข้างในเถียงอีกนะครับ ข้างในเถียงทั้งนู่นนะครับ ก็จะมีผักอีกนะครับ อันนี้ถ่ายให้เบิ่งแบบคร่าวๆก่อนเนาะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ บ่าวจิ้นสิถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวจิ้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องบ่าวจิ้นนำเด้อครับ ขอบคุณครับ